สวัสดีเจ้า ที่นี่คือจังหวัดเชียงใหม่ เมืองที่มีคนใจรถเครื่องนักที่สุดในประเทศไทย แต่เงี้ยใดคนถึงบ่ชอบใส่หมวกกันน็อกเจ้า แล้วเงี้ยใดถึงบ่ชอบใส่หมวกกันน็อกเจ้า
ก็ใส่แล้วผมมันแตบบ่หล่อครับ
ก็ไปกาดกำเดียวบ่ใส่ก็ได้หรอ
คนขี่ก็ใส่แล้วหรอ บ่ปอเต๊อะกา
บ่กั๋วโดนยับแล้วถูกปรับกะเจ้า
แถวนี้มีตำรวจกั๋ว
บ่กั๋ว ไปต๋ำนี่บ่ดาย เดี๋ยวก็ปิ๊กละ
ก็หนูเป็นสายหลบ หันตำรวจเมื่อใดหนูก็หลบได้สบายเลยเจ้า
แต่เดี๋ยวก่อนเน้อ ผ่อตังบนปุ้นเจ้า เทคโนโลยีกล้องตรวจจับอัจฉริยะ AI Camera ตรวจจับ ปรับจริง ถ้าคุณบ่ใส่หมวกกันน็อกบ่ได้ใจหาย แต่เพราะเฮาเป็นห่วงนะเจ้า เพราะจากสถิติบ้านเฮามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเครื่องมากกว่า 500 รายต่อปี๋ โดย 80% ของผู้เสียชีวิตมาจากการบาดเจ็บบริเวณศีรษะ กล้องตรวจจับอัจฉริยะทำงานตลอด 24 ชั่วโมง ครอบคลุมเส้นทางหลักในอำเภอเมือง เชื่อมต่ออำเภอสันทราย สารภี แม่ริม และหางดง บ่ว่าคนขับหรือคนซ้อน ถ้าลืมใส่หมวกกันน็อก กล้องจะถ่ายภาพพร้อมเลขแผ่นป้ายทะเบียน ส่งใบสั่งไปยังบ้านเจ้าของรถนะเจ้า
ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กระผมพันตำรวจเอกเจนโสภา ในนามตัวแทนกลุ่มงานจราจรตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ขออวยพรให้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ขับขี่ปลอดภัยถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ วินัยจราจรและความปลอดภัย เริ่มต้นได้ที่ผู้ขับขี่ครับ